วันเสาร์แบบนี้ไม่เหงาแน่นอนโปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างคับคั่งกันเลยทีเดียวใครที่เป็นคอฟุตบอลอยากได้หนึ่งตัวเด็ดๆหน้าช่องวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัวผมสามารถเข้ามาติดตามกันได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยวันนี้นะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านพบกันมาเยือนของนั่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่า2ทีมนี้นะครับค่อนข้างเจอกันเนี่ยมันแน่นอนต้องบอกว่าตอนนี้สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมอย่างเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลวันนี้มีอาการบาดเจ็บถึง 3-4 คนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างท่านสเวนบอตมันกองกลางอย่างท่านลูอิสไมลี่และกองหน้าอย่างวิลสันวันนี้ไม่พร้อมลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอนส่วนด้านตัวหลักที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์อีซักซานโดโตนาลีหรือว่าจะเป็นทางด้านบูโน่กิมไรพร้อมกับด้านนักเตะปีกซ้ายตัวเก่งอย่างทางด้านแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเพิ่งต่อสัญญาไปวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมส่วนทางด้านแมนซิตี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วมีการบาดเจ็บอย่างแน่นอนอย่างทางด้านเควินเดบอยแล้วโกโลลีแต่ว่าสภาพความพร้อมตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฟิลโฟเดนเบเนโตซินวาหรือว่าจะเป็นทางด้านมาเตโอโควาซิกวันนี้ก็พร้อมลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอนแล้วเงื่อนไขต่างประเทศวันนี้เปิดให้ทางด้านแมนซิตี้ดูดีกว่าที่ 0.75 ตุงเดียวแบบนี้ได้เฮแน่นอนผมบอกเลยว่า ถึงแม้แมนซิตี้จะออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ผมมองว่าด้วยภาพรวมต่างๆแล้วตัวผู้เล่นประสบการณ์แล้วกึ๋นของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในการแก้เกมแล้วมีนักเตะนะครับสามารถหยิบใช้กันโอ้โหทั่วถึงกันเลยทีเดียววันนี้ถ้าจะวัดใจเชียร์คู่ใดคู่หนึ่งแล้วอยากให้มองไปทางด้านแมนซิตี้วันนี้ตุงเดียวได้เฮอย่างแน่นอนส่วนใครที่อยากได้ตัว signature หรือว่า VIP ในครอบครัวผมสามารถเข้ามาเจอมาจอยผมได้ทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เหมือนที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมาสำหรับวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ขอให้ทุกท่านดูบอลแบบเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนขอบคุณครับ